เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
บุคคลไม่ชื่อว่าผู้ทรงธรรมเพียงเพราะพูดมาก ส่วนผู้ใด ได้สดับตรับฟังธรรมน้อย แต่พิจารณาเห็นธรรมด้วยนามกาย ทั้งไม่ประมาทธรรมนั้น ผู้นั้นชื่อว่า ผู้ทรงธรรม
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะชีวิตไม่สิ้นหวังอยู่กับท่านผู้ชมในทุกๆเวลานะคะสำหรับห้วงเวลานี้ก็เป็นห้วงเวลาที่เราเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วเป็นเดือนที่จะมีเทศกาลที่สำคัญของไทยก็คือเทศกาลสงกรานต์และในช่วงสงกรานต์จะมีวันสำคัญที่เรียกว่าวันครอบครัว เป็นวันที่มีความหมายมาก ดิฉันเองก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าความหมายแบบโลกโลกที่เรารู้จักกันในเรื่องความสำคัญของวันครอบครัวนะเข้าใจพอสมควรแล้วในทางธรรมะครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรหรือไม่ วันนี้เราก็โชคดีอีกเช่นเคยนะคะจะได้มากราบนมัสการเรียนถามจากท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรากรแห่งวัดราชผาติการามค่ะ กราบนมัสการค่ะท่านคะ รบกวนท่านทุกเทศกาลเลยค่ะตอนนี้ก็จะย่างเข้าสงกรานต์เขามีวันครอบครัวค่ะท่านคะ ในทางพระพุทธศาสนานี่ครอบครัวมีความสำคัญหรือไม่แล้วก็สำคัญเช่นไรคะถ้ามี
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังในวันนี้ก็ จะวกเข้ามาหาตนเอง หาชีวิตของตนเองกับครอบครัว
ค่ะ
ก็มีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าใครไม่รู้ว่าครอบครัวสำคัญอย่างไร ก็ควรจะมาบวชเสีย <laughs> คำว่าบวชก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเข้ามาโกนหัวอะไรทั้งหมดนะ ทำให้สุขอะ
ค่ะ
เหมือนกล้วยก็ยังมีโอกาสบวชได้นะ
อ๋อ
มาบวชแล้วทำให้สุขและให้มีรสชาติ
ค่ะ
เพราะนั้นครอบครัวก็เหมือนกัน อย่าเป็นครอบครัวที่ฉันของดิบ อันนี้ก็เป็นปริศนานิดนึง
ค่ะ
ทีนี้ต้องก่อนที่จะอธิบายเรื่องนี้หรือเข้าใจเนี่ย ความจริงไม่ต้องอธิบายนะ
ค่ะ
ทุกคนรู้แต่พูดไม่ออก
ค่ะ
ว่าครอบครัวคืออะไร
ค่ะ
สำคัญอย่างไรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ถ้าไม่เข้าใจก็หายใจเข้าไว้
ค่ะ
สักวันหนึ่งจะเข้าใจเอง
เหรอคะ
เพราะเวลาเนี่ยมันจะสอนคนนะ เด็กๆนี่ไม่มีอะไรพอโตขึ้นมาแล้วธรรมชาติสอนเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปัญหาจึงเป็นอยู่ที่ว่าทำอย่างไรถึงจะอยู่เพื่อให้เหมาะสมกับครอบครัว
ค่ะ
ให้มีครอบครัว เป็นที่อยู่อาศัย ทุกวันนี้ พูดอย่างไม่เกรงใจว่าคนไม่มีครอบครัว
ค่ะ
มีอยู่แต่รูปร่างแต่หัวใจไม่เป็นนะ
อ๋อ
นะเห็นไหมอาจจะเข้าสวนใครไม่รู้แต่ครอบครัวอาตมานี่สบาย
ค่ะ
ไม่เคยนอกใจใครอยู่กันภายในก็มีอะไรสารทุกข์สุขดิบก็หันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
ครอบครัวที่หันหน้าเข้าหากันนั่นน่ะเป็นเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของความสุข
ค่ะ
เมื่อเข้าใจกันแล้วเนี่ย จะจะสุขจะทุกข์จะอดจะอยากจะร้อนจะเย็นเนี่ยสบาย
ค่ะ
สบายใจได้ เพราะฉะนั้นต้องขอพูดคำว่าครอบครัว ก็คือบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ยังไงก็ได้แต่สำคัญอยู่ที่ผู้เข้าอยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
คุณเป็นคนที่เหมาะสมแก่ครอบครัวแล้วหรือยัง
ค่ะ
ก่อนที่จะมีครอบครัวก็เรียกว่า มีคนสองคน เข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เรียกว่าคู่มั่นคู่หมาย พอมีคู่มั่นคู่หมายแล้ว เราก็มีที่เราจะมั่นหมายกันได้นั้นต้องมีอะไรที่ตรงกัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ตรงกันเนี่ยอย่าตรงกันมากนะ พึ่งไม่ค่อยได้หรอกนะไอ้ที่ตรงๆกันเนี่ย พึ่งได้ก็ต้องมีพึ่งกันคนละอย่าง
ค่ะ
อย่างเดียวพึ่งไม่ได้ คู่คู่กันไง
ค่ะ
ใช่ไหม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าชายพึ่งหญิงหญิงพึ่งชายพ่อพึ่งลูกลูกพึ่งพ่อประเทศชาติพึ่งประชาชนประชาชนพึ่งประเทศชาติอันนี้แต่ประเทศชาติอย่างเดียวไม่มีประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสำคัญจึงอยู่ที่ว่าเราเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแล้วหรือยัง
ค่ะ
เป็นคนแล้วหรือยังอ่าเป็นคนที่สมบูรณ์พอแล้วไม่ไม่ขาดตกบกพร่อง
ค่ะ
แต่คนนั้นน่ะมันก็ยุ่งอยู่ตลอดละ หมุนด้วยกิเลสกรรมวิบาก
ค่ะ
นักกิริยาของคน เมื่อเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยทำคนที่สมบูรณ์ให้เป็นมนุษย์
ค่ะ
มนุษย์ก็ผู้มีใจสูง แบ่งมนุษย์ออกเป็นห้าประเภทมนุษย์สามนุษย์โสคนที่เป็นมนุษย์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 สา ดีรัจฉานโนมนุษย์ดีรัจฉาน
ค่ะ
ขวางเขาอยู่เรื่อยขวางโลก มนุษย์สะ เดรนิโกเนรยิโกนะมนุษย์นรก หรือร้อนใจอยู่เสมอ
ค่ะ
มนุษย์เทโวมนุษย์เทพ มีริโอตปะมีศีลห้า
ค่ะ
มนุษย์สาวิสุทธิโกมนุษย์บริสุทธิ์สะอาด
ค่ะ
เหมือนกับพ่อแม่ที่มีลูกก็ให้เป็นมนุษย์พรหม พ่อแม่นั้นเป็นเกียรติยศของลูก
ค่ะ
ถ้ามีลูกแล้วความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นจึงจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีลูกก็ได้แค่สามีภรรยา
ค่ะ
นั้นความเป็นคนเนี่ยจะพัฒนาขึ้นมาจนถึงพระพรหมพรหมาติมาตาปิตโรมารดาบิดาเป็นพระพรหมของลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าทำอย่างไร ครอบครัวถึงจะมีความสุข
ค่ะ
นะ ก็หาคนที่รู้ใจหาคนที่ไว้ใจ หาคนที่เข้ากันได้ด้วยความคิด ก็จะทำให้ ครอบครัวนั้น มีขอบเขต
ค่ะ
ครอบครัว
ค่ะ
ครัวก็คือหลายอย่างรวม ทำอาหารได้ตามใจประสงค์
ค่ะ
ครอบ คำว่าครอบก็คือให้มีขอบเขต
อืม
บ้านไม่มีรั้วไม่ได้
ค่ะ
อย่างน้อยต้องมีกำแพงบ้านให้มีกำแพงรั้วพอมีกำแพงรั้วเราก็อุ่นใจขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอบเขตก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายศีลธรรม
อ๋อมีกรอบ
เป็นขอบของมนุษย์
ค่ะ
เป็นขอบของครอบครัว ครอบครัวต้องมีกฎหมาย
ค่ะ
กฎหมายคือระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียมประเพณีที่สร้างประโยชน์ชนะสุขให้เกิดขึ้นแก่สังคม
ค่ะ
อย่าผิดกฎหมายก็เป็นครอบครัวที่ดีแล้ว
ค่ะ
แต่จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขก็จะต้องสร้างคุณสมบัติคุณธรรม
ค่ะ
ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ฆ่าสัตว์ให้มีเมตตา
ค่ะ
ไม่ลักทรัพย์ให้มีสัมมาอาชีพไม่ประพฤติผิดในคู่ครองก็ให้มีศรัทธาและสันโดษ
ค่ะ
นะ ไม่ไม่ไม่พูดปดก็ให้มีสัจจะ ไม่ดื่มสุราเมรัยก็ให้มีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ศีลธรรมนี่แหละ เป็นหัวใจของครอบครัว
ค่ะ
ถ้าครอบครัวใดได้ศีลได้ธรรมอย่าว่าแต่ครอบครัวเลยสังคมและโลกก็จะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ท่านเจ้าพระคุณ วัด สวนโมกข์ ท่านเจ้าคุณพระพุทธทาสท่านคุณธรรมโกศาจารย์
ค่ะ
ท่านพูดมาคำหนึ่งว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องนี้ครอบครัวก็ควรจะท่องเอาไว้
ค่ะ
ถ้าไม่ ครอบครัวใดคนไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข เพราะนั้นศีลธรรมจึงเป็นหัวใจของการที่จะทำครอบครัวให้เป็นสวรรค์
ค่ะ
อย่างที่เคยพูดไว้บ่อยๆภรรยาก่อนเพราะผัวเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
ภรรยาดีมีห้าท่านว่าไว้ หนึ่งเข้าใจจัดการงานเคหาสองสงเคราะห์เพื่อนผัวตัวไปมาสามเสน่หาสามีไม่นอกใจสี่รักษาทรัพย์ไว้ไม่ให้ขาดห้ามันกวาดบ้านเรือนไม่เชือนถลายสมบัติห้าถ้ามีสตรีใดย่อมนับได้ว่าเลิศประเสริฐเอ่ย
ค่ะ
นี่หมายถึงว่าข้อที่หนึ่ง
หน้าที่ภรรยา
หน้าที่ภรรยาสามีก็เหมือนกัน สามีดีมีห้าท่านว่าไว้ หนึ่งเข้าใจยกย่องประคองขวัญ
ค่ะ
สองไม่ดูถูกภรรยาให้จาบัน สามผูกพันไม่นอกใจจนวายปราณ สี่ความมอบความเป็นใหญ่ให้เสร็จสับห้าหาเครื่องประดับสำหรับร่าง
ค่ะ
ใหม่ๆก็เช้าเย็นถึงเที่ยงถึงเดือนถึงพอนานไปแล้วหายจ้อย
ลืม
สมบัติห้ามีจบครบไม่วางเป็นเยี่ยงอย่างสามีดีนักแลนี่คือหัวใจของครอบครัวที่จะให้มีความปึกแผ่นมั่นคงและก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ท่านทั้งหลายที่จะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนน่ะซึ่งเป็นผู้ที่สำคัญในครอบครัวน่ะต้องให้มีสติปัญญา
ค่ะ
สติระลึกได้ ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดปัญญาตัดสินใจว่าอะไรควรทำควรพูดควรคิดเมื่อมีสติปัญญาแล้วจะเป็นครอบครัวอยู่ดีมีสุข
ค่ะสาธุค่ะ
นั้นในรายการนี้ก็ขอสรุปว่าขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีครอบครัวมีความสุขด้วยการเข้าใจกัน และหันหน้าเข้าหากันนำความบริสุทธิ์ใจความจริงเข้าพูดกัน รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ต้องรับให้ได้ในโอกาสต่อไปถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่มั่นคงเมื่อครอบครัวมั่นคงแล้วบ้านเมืองก็เกิดสันติภาพสันติสุขและสันติธรรม
งั้นก็คงจะควรแก่เวลาแล้วกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เจริญพร
มีทางให้เธอ
ท่านผู้ชมคะ ฟังเพลินนะคะและดูเหมือนกับว่ายังมีรายละเอียดอีกถ้าจะสมัครสมานความรักในครอบครัวซึ่งทางพระพุทธศาสนาก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ในทางสังคมก็สำคัญนะคะท่านบอกว่าครอบครัวเนี่ยจะเข้มแข็งแข็งแรงก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมส่วนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันติดตามรับชมรับฟังการให้ธรรมะของท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรากรแห่งวัดราชผาติการามกันอีกในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ